หมู่บ้านสกาลเทม จุดกำเนิดแห่งตำนาน ตั้งตระหง่านอยู่ริมฟยอร์ดที่ปกคลุมด้วยหิมะนิรันดร์ ภูเขาน้ำแข็งสูงเสียดฟ้าโอบล้อมรอบราวกับเทพเจ้ากำลังเฝ้ามอง บ้านไม้ทรงยาวอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไวกิ้งเรียงรายตามแนวชายฝั่งอย่างเป็นระเบียบ หลังคาทรงโค้งประดับหัวมังกรแกะสลัก เสริมความขลังให้กับผู้หลายคา เรือรบไวกิ้งลำยักษ์จอดเทียบท่าอย่างสงบใบเรือขาวสะบัดท่ากลางลมหนาว ที่พัดแรงจนเกิดเสียงหอนน่าขนลุก บรรยากาศหนาวเย็นยะเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว แต่กระนั้น ในคืนที่ลมหนาวโหมกระหน่ำ เสียงคำรามจากความมืดได้ฉีกกระชากความสงบ กองทัพยักษ์อสูรฝูงแรกบุกโจมตี หมู่บ้านทั้งหมู่ถูกปกคลุมด้วยเงาของพวกมัน ยักษ์ดวงตาแดงฉานดุจถ่านเพลิง ถือขวานยักษ์ฟาดทำลายทุกสิ่งขวางหน้า บ้านไม้แตกกระจายแถวเรือหักครืน เสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่วหุบเขา ทันใดนั้น ฮาฟดาน นักรบหนุ่มผู้กล้าหาญแห่งชนเผ่าไวกิ้ง พุ่งทะยานออกมาจากความมืด ใบขวานศักดิ์สิทธิ์เพลิงทมิฬในมือของเขาเรืองรองด้วยเปลวไฟสีแดงฉาน ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและโทสะ ฮาฟดานตะโกนเสียงดุจฟ้าร้อง เขาเริ่มด้วยท่าไม้ตายแรก ฟันข้ามขอบโลก ขวานเพลิงทมิฬฟันเฉียงจากหลังขึ้นหน้าสะบันร่างยักษ์ตนแรกจนคายสะบันกลางอากาศ ยักษ์ตนที่สองพุ่งเข้ามา ฮาฟดานยกขวานเหนือหัว แล้วฟาดลงกลางร่างศัตรูด้วยท่าสะบันฟ้าระเบิดเงา เสียงปะทะดังสนั่น พื้นดินใต้เท้าของยักษ์แตกเป็นรอยแยก อสูรเงาอีกห้าตนโอบล้อมเข้ามาจากทุกทิศ ฮาฟดานหมุนตัว 360 องศา ขวานเพลิงทมิฬตวัดเป็นวงกว้างด้วยท่าตวัดเงาสะบันพันศก ใบขวานเฉือนผ่านร่างของอสูรเหล่านั้นจนขาดวิ่น เลือดสีดำสาดกระเซ็นไปทั่ว ยักษ์เวทตนหนึ่งใช้เวทพรางตัว ฮาฟดานใช้ปิดฉากด้วยสะบันวิญญาณ ฟันสามจังหวะอย่างรวดเร็วและรุนแรงบนกลางล่าง ทำลายทั้งร่างพลังชีวิตของยักษ์ตนนั้นจนสลายหายไป สุดท้ายยักษ์ตนที่ใหญ่ที่สุดพุ่งเข้าใส่ ฮาฟดานกระโดดขึ้นสูง ฟาดขวานเพลิงทมิฬลงกลางศีรษะศัตรูด้วยท่าฟาดขวานทะลวงฟ้า และในค่ำคืนนั้น หมู่บ้านสกาลเทมยังคงยืนหยัดอยู่ใต้แสงเหนือ แต่ความสงบได้ถูกฉีกออกไปตลอดกาล